Fin ฟินฟินแลนด์ ฟิน
สายผู้โชคดีนะครับที่เราเลือกมาแล้วนะครับจะได้ phone in พูดคุยกับ Mister Min สดๆตอนนี้ครับสวัสดีครับน้องเหมยลี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหมยครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะอ่านะครับน้องเหมยครับตอนนี้อยู่ในสายกับ Mister Min นะครับ phone in กันสดๆหน้าจอ FinฟินLand ครับน้องเหมยลี่จ๋าอยากคุยอะไรหรืออยากจะถามอะไร Mister Min ครับ
เออ
ให้มินแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมอยากฟังเสียงมินอ่ะ
ฮะ
โอ้
เออ มินจัดไปเลยน้องชาย
อะ
ให้ให้ทำอะไรนะครับ
แนะนำตัวครับมิน
อ๋อได้ครับสวัสดีครับผมชื่อ
พร้อมท่าเต้นด้วยเต้นไปด้วย
เอ้ยมันมองไม่เห็น
อ๋อมันต้องไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยมันมองไม่เห็นพี่มีแต่เสียง
ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อมินยงสุวิมลครับอายุสิบห้าปีครับเกิดวันที่แปดเมษายนครับ
โอ
ตอนนี้เป็น
้
น่ารักอ่ะ
ศิลปินอยู่กามิกาเซ่ครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
เอางี้เอางี้คำถามนี้มัน basic ไปหน่อย
ครับให้คุยกันเลย
ขอเออให้คุยกันเลยอยากคุยอะไร
เออ เมลี่อยากถามอะไร Mister Min อีกจ๊ะ
อืมมินทำบัตรประชาชนยัง
อืม
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
ทำทำแล้ว
ทำแล้วเหรอรูปในบัตรประชาชนใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
ทำ
เสื้อสีด
เออ
โอ้ยจำได้ด้วย
อ๋อ
ไม่แล้วแล้วของเมลี่ล่ะเมลี่ทำบัตรประชาชนใส่เสื้อสีอะไร
ทำแล้วใส่เสื้อสีขาว
ใส่
อ๋
อ่ะ
ำ
อ๋ออุ้ยนี่มัน
อ
เออ
มันเป็นอะไรที่ contrast
คู่กันนะ
มันคู่กัน
ขาวกับดำ
ขาวดำเนี่ย
เอ
เอ
อ
อ
โอ้พี่ชงได้ทุกเรื่องเลยอะ
เฮ้ยนี่นี่คนฟินมากเลยนะ
ทุกอย่างอะ
เฮ้ย
มินมินมินอยากถามอะไรกับน้องเมลี่มั้งครับ
เอ่อ อายุเท่าไหร่อะครับ
เออ
เอ้ยถามอายุผู้หญิงเหรอ
เออ
เอา
เอาเลยตอบเอา
เอาเอาแล้วเว้ย
โอ้ยโดนอีก
ยก
เอา
แล้ว
ยกรายการนี้ให้
เว้ย
ถามถามก่อนว่ามินว่ามินชอบแบบคนอายุเท่ากันแก่กว่าหรือว่าอายุน้อยกว่า
คุณสอง เออ เออ เออ
เออ
รู้สายนี้แซ่บนะครับ
คือ คือผมว่าอายุมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะตราบใดที่เรามีความสุขครับ
ใช่
เออ
เอ
ผม
้
อ๋อ
ย
งั้นบอกว่าแก่กว่ามินแล้วกันนะเป็นพี่
เออ
อ่า
สาวมิน
อ่า
ไม่แล้วตอบได้ไหมเมลี่ตอบได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ปีนี้
<laughs> ปีนี้เหรอ
ครับ
สิบห้านี้อายุยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
โอ
ยี่สิบ
้
อ๋อ
เอ็ด
ยี่
โคตรแก่เลย
เอ้ยไม่หรอกยี่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อไม่แก่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดไม่แก่
บอกพี่ ไม่แก่ไม่แก่
ไม่แก่
ผม
อ่าได้อยู่ได้อยู่
แก่ไม่แก่
เออเห็นด้วยกับมินเลยยี่สิบเอ็ดเนี่ยกำลังขนมกรุบกรอบเลยนะ
อ๋อ
จริงเหรอ
กำลังแบบว่ามันฝรั่งทอด
อ๋อ
คืออะไรวะพี่
มิน
เอ้ยแต่ว่าถ้าเหมยยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมว่าตากล้องเราสี่สิบพอดีเลย
จริง
อ๋อมันกำลังเหมาะเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่ศักดิ์เนี่ย
ไม่เป็นไรอะเก่งใจ
อุ้ย อ๋อนะครับ
ขอโทษนะฮะขอโทษที่พลาดพิงนะฮะ
เออเมลี่เมลี่ตามผลงานของมินมานานหรือยังคะ
ตามมาตั้งแต่ประกวด The Trainer อะค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ตั้งแต่น้องแบบยังเด็กมาก
The Cha The Channel อย่างนี้ไง Mister Min ไง
เออ ตอนนั้นเขาประกวดร้องเพลงประกวดเต้นกัน่
ใช
มินยังตัวเป็นวุ้นๆอยู่เลย
ครับ
มาเป็นโตแล้วฮะโต
ใช
จำได้ตอน่นั้นยังตัวเล็กอยู่เลย
โตแล้ว
วุ้น
นะ
โตแล้วโตแล้ว
วุ้น
เออมินครับอยากบอกอะไรกับน้องเมลี่ครับ
ก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานครับผมแล้วก็หวังว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราอาจจะได้เจอกันนะครับ
อืม
นี
อ่
ค่
่อ่ะ
า
ะ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ถามต่อ ถามเหมยลี่ต่อกามิกาเซ่แดนเนลมิคอนเสิร์ตมีบัตรคอนเสิร์ตหรือยัง
เออ
ยังไม่มีแต่เดี๋ยว
โอ้
ซื้อ
อ้าว
หาซื้อค่ะ
เลยซื้อเลย
ไม่ได้เลยนะเหมยลี่รีบไปจับจองได้เลยไทยทิเก็ตเมเจอร์นะเพราะ Mister Min คอนเสิร์ตเนี้ยเขาจัดเต็มแน่นอน
ถูกต้อง
ได้ข่าวมาว่าจะฉีก
จริงเหรอมี meet and greet ไหมอ่ะ meet and greet ส่วนตัวมีวะ
มิด มีโอ้โหหูเหมยลี่
ส่วนตัวเลยนะ
ครับ
ให้อาทิตย์หน้านะฮะ
โอ้โห
เออ
ติดตามรายการ FinฟินLand ให้ดีนะฮะเราจะพาไปหลังเวทีเลยเจอ Mister Min
ใช่
โอ
แน่นอน้คือกอดคอเนี่ย
อ่า
อ่า
ปากอยู่ตรงหูเลยครับผมใช่
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
คืออย่างนี้แหละพูดคุยกัน min ว่าไงอ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นว่าทีมงานจดเบอร์น้องเหมยลี่เอาไว้
เออ
นะครับแล้วน้องน้อง
อ่า ครับ
Mister Min ครับ เดี๋ยวพี่โด่งเนี่ยจะให้เหมยลี่ส่งรูปมาก่อน
เออ
พอส่งรูปมาปั๊บครับส่งรูปมาปั๊บ
อ่า
ส่งลูก
ส่ง ส่งรูปมาก่อนไงเราต้องทำประวัติก่อน
อ่าโปรไฟล์โปรไฟล์
ทำประวัติเสร็จปั๊บเห็นรูปเห็นโปรไฟล์เหมยลี่ปั๊บ
เออ
พาไปบ้านมินเลย
ฮะ
พาไปบ้านมินเลย
จริงเหรอนี่จริงจังว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปเลย
เออเอ็ม
เออ
เอ็มเอส
จริงจังว่าเนี่ย
มาก่อนเลยนะสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปดส่งรูปมานะครับ
เออ
อ่า
พอพี่โด่งกับพี่เอ็งดูโปรไฟล์เสร็จปั๊บถ้าคลิกนะครับ
อ่าใช่คลิก
ส่งถึงบ้าน
อันไหนที่เรียกว่าคลิกอันไหนที่เรียกว่าคลิก
เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันเอง
เดี๋ยวเราไปเคาะกันเองเอางี้ดีกว่าสุด
ครับผมครับผม
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเหมยลี่จ๋า
เออ
บอกอะไร
ค่ะ
Mister Min หน่อยแล้วถึงประโยคสั้น
ครับ
อยากถามอีกนิดได้ไหม
ๆได้
ได้
อีกคำถาม
ได้ได้
ได้
ได้ครับได้ครับ
ได้
แบบถ้ามินได้เป็นแบบพระเอกในนิยายอ่ะมินอยากได้แบบบทแบบไหนแล้วอยากได้นางเอกแบบไหนอ่ะ
อ๋อ
อ่า
โอ้โห
แม่เด็ดมาก
ยากไปไหม
เออ คือคือ อยากได้นางเอกแบบ คือน่ารักซื่อๆอ่ะฮาฮา
อืม
ซื้อซื้อฮ่าฮ่า
ห้าวห้าว
เออเออ
ซื่อๆ
อ๋อฮะ
ห้าวห้าวหน่อยๆ
ฮาฮาห้าวๆ
เออนี่มันเข้าแนวแก้วเลยวะเนี่ย
อ่า
เอ้
โอ้พี่ไม่ใช่
ยโอ้โหสายนี้มันแซ่บจริงๆน้องเหมยลี่นี่สุดยอดไปเลย
เอออะไรเนี่ยวาง
แซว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 
สะใจ
เออเออเฮ้ยพี่หลงชอบเหมยลี่มากเลยเนี่ย
อ่า
เออ
อยากให้ส่งโปรไฟล์มาตอนนี้เลยอยากรู้จัก
อยากรู้จักเอง
เป็นวีเจ
อยากรู้จัก
เลยนะ
เลย
เหมยลี่ เออนะก็น้องมินตอบแล้วนะอยากได้แบบว่า
ค่ะ
ครับ
ซื่อๆนะครับดูแบบห้าวๆน่ารักน่ารักหน่อยดูแบบใสๆ
ห้าวห้าวฮาฮา อืม
โอเค
แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ่า
นะครับเหมยลี่น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะ
อ่า
นะครับน่าจะมีโอกาสเล่นตัวร้ายอ่ะของเรื่องนี้
โอ้ย
เอ้
ใจร้ายอ่ะอ่ะวันนี้
ย ใจร้ายมาก
กับฟินกับฟิน
นะฮะโอเค
วันนี้ขอบคุณสองสายด้วยนะครับขอบคุณสายน้องเหมยลี่จากทางบ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
รวมไปถึงขอบคุณศิลปินของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
Mister Min ครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับสองสายเลยนะฮะแล้วก็ติดตามไม่ดีนะครับอย่างที่บอกใครอยากได้บัตรนะอาทิตย์หน้ามาแจกกันแน่นอนสามสิบรางวัลแล้วก็พิเศษห้าใบ
ครับ เออ
ห้าใบ exclusive เนี่ย
ครับผม
ไปหลังเวทีเลยถ่ายรูปตัวต่อตัวเลย
ใช่
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารของ วี อาร์ พี นะครับ และเพื่อนๆ Kamikaze Newcomer สับตะไคร้ครับผม อะไรนะ Subscribe
นี่เลย
Subscribe ครับ You Channel Free ที วี Thailand's number one music television.
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง